เฮ็ดสมาธิตั้งอยู่ได้นาน ตั้งมั่นได้นาน แล้วก็มีอานิสงส์ต่อไปอีกคือว่าเป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล เป็นผู้มีสติรอบคอบ คือการเดินจงกรมเนี่ยมันจะต้องลืมตา มืนตา มืนตาเดินแม่นบ่ล่ะ ก็เรียกว่ามีสติรอบคอบคอยตรวจตาอันตรายอย่างหนึ่งอีก แต่ถ้ามาจับจุดเอาตัวนี้ มาพลิกแพลงแปลงใส่ <coughs> เอามาพลิกใส่ จึงอยากให้ทุกคนทำสมาธิลืมตา สมาธิลืมตา ก็ได้ข้อคิด หรือว่าได้นัยยะมาจากการเดินจงกรมนั่นแหละ ว่าการเดินจงกรมทำให้สมาธิตั้งมั่น และก็ตั้งอยู่ได้นาน เป็นผู้อดทนต่อเดินทางไกลพร้อม แล้วก็เฮ็ดให้อาหารย่อยง่ายพร้อม เป็นผู้มีอาพาธน้อยพร้อม นั่นนี่คืออานิสงส์การเดินจงกรม แต่ว่าบัดนี้เฮาเอามาพลิกใส่ พลิกแพลงแปลงใส่ ในการว่าทำสมาธิแบบลืมตา สิเหมาะสมกับทุกอาชีพการงานของแต่ละคนที่ปฏิบัติธรรมก็อยากปฏิบัติ ทำงานก็ทำอยู่ ถ้าอยากปฏิบัติธรรมก็ยังห่วงนั่นห่วงนี่ ห่วงความเป็นอยู่ในครอบครัวมั่ง หลายๆอย่างนั่นแหละ ในความห่วงเป็นความเป็นอยู่ในครอบครัว เป็นหนี้เป็นสินหรือ อะไรจั่งว่าให้พวกเฮาเอามาพลิกแพลงแปลงใส่เอาเด้อ ว่าทีนี้เฮามาสร้าง บ่ว่าเฮาจะนั่งอยู่ การทำสมาธิลืมตา แล้วก็ไม่จำกัดท่า หลายๆคนเข้าใจว่าทำสมาธิยังเป็นการไปนั่งอยู่ หรือเงียบๆ อยู่ที่อื่น แล้วก็อยู่ผู้เดียว แล้วก็ต้องมีการใส่ชุดขาว สมาทานศีล มีดอกไม้ มีหลายๆอย่างที่คนบ่เข้าใจ แล้วก็เป็นการแสดงท่าทางที่บางคนก็อายเด้ อายนั่งสมาธิ อายมาวัดก็มี หลายๆอย่างนั่นแหละ ที่ไปเทียบเอาเองในตัวเองแหละ แต่ว่าบัดนี้เฮาพลิกแพลงแปลงใส่ หลายคนสิบ่ฮู้ดอกว่าเฮาเฮ็ดหยัง ว่าเฮาทำสมาธิมืนตานี่ เฮาเอาตัวใดมาเป็นจุดตั้งมั่น เป็นจุดหมาย เป็นเครื่องเกาะ เป็นเครื่องอยู่ เอาลมหายใจนะ บ่ว่าจะนั่งตามเก้าอี้ นั่งโต๊ะ นั่งกินข้าว นั่งขัดสมาธิ นั่งเหยียดซอย นั่งทุกๆท่า เอียงไป พิงฝาผนัง พิงโต๊ะ จั่งซี้ เฮามีสติ คือความนึก ระลึกถึงลมหายใจเข้า ลมหายใจออก บ่ว่าสิอยู่ในที่ทำงานใดก็ซ่าง หรือที่โรงอาหาร พวกพนักงานต่างๆ อยู่ตามเวลากินข้าวอยู่ในโรงอาหาร หรือในห้องอาหาร อยู่หม่องใดก็ได้ทั้งนั้น เพราะว่าเฮาบ่ได้จำกัดท่า บ่แม่นว่าต้องมานั่งขวาทับซ้ายอิหยัง แต่เฮาจำกัดสติ เฮาตั้งสติคือความคิดนึกของเฮาเองเข้ามาสู่ลมหายใจ เมื่อเข้ามาสู่ลมหายใจได้แล้ว สำหรับทุกคนที่ฝึกเป็นแล้วก็สิเข้าใจว่าเฮาจะสร้างอาการปีติอันหนึ่งเกิดขึ้นในระหว่างท่ามกลางหน้าผากเฮาเอง คิ้วเฮาเอง ระหว่างกลางคิ้วกลางหน้าผาก อยู่ประมาณนี้ นั่นแหละจั่งว่าให้ทุกคนมาฝึกเอาเด้อ มันบ่นานดอก ถ้าเฮาเข้าใจวิธีมันแล้ว ว่าแค่ว่าสร้างอาการปีติให้เกิดขึ้น เมื่อสร้างอาการปีติเกิดขึ้นแล้ว ให้จิตมันตั้งมั่น หรือว่าระลึกนึกถึงความรู้สึกอันเป็นนิ่มๆนวลๆกลางคิ้วกลางหน้าผาก ให้มันได้ซะก่อน เมื่อให้มันได้แล้วจั่งค่อยๆฝึกตนเองไป การทำงานกับการปฏิบัติธรรมจึงเป็นของทำควบคู่กันไปได้ คำว่าปฏิบัติธรรม <coughs> ก็หมายความว่าเฝ้าควบคุมความคิดของเจ้าของเอง บ่ให้มันไปฟุ้งซ่าน บ่ให้มันไปคิดนึกในความอยากได้อยากดีมีเป็นอิหยัง คือให้มันอยู่ในปัจจุบัน บ่ให้มองข้ามปัจจุบัน <coughs> นั่นแหละจึงบอกว่าสร้างวิหารธรรมอันหนึ่งขึ้นมา วิหารแปลว่าที่อยู่ มันเป็นศัพท์ซื่อๆดอกว่าวิหารธรรม สร้างที่อยู่ของใจ เรือนแห่งใจ ทำความรู้สึก เวทนาในเวทนาก็ว่า หรืออาการปีติที่ว่านิ่มๆนวลๆนั้น นั่นแหละเอิ้นว่าเวทนาในเวทนา ทำความเข้าใจคำว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น มันจั่งตั้งมั่นอยู่ในอันใดแน่ ตั้งมั่นหรืออยู่ในลมนั่นเอง เมื่อตั้งมั่นอยู่ในลมแล้ว ประคองไว้ดีแล้ว อาการปีติเกิด ก็ตั้งมั่นในอาการปีตินั่นแหละ หรืออีกอย่างหนึ่งว่าเวทนาในเวทนา จึงบอกว่าเมื่อเฮาเข้าใจความหมายคำว่าเวทนาในเวทนาได้แล้ว มันเป็นจิตหนึ่งก็ว่า คำว่าจิตหนึ่งเพ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่ง หรือความรู้สึกที่เป็นหนึ่งนี่เอง เอิ้นว่าจิตหนึ่งก็ได้ หรือทรงฌาน เจริญฌาน ด้วยอานาปานสติ นี่วิธีทำรู้ลมหายใจเข้าออก เมื่ออาการปีติเกิดขึ้นแล้ว ก็อยู่ในความรู้สึกอันนิ่มๆนวลๆ หรือนึบๆ หรือตึงๆ หรือเสียวๆ บางคนก็ว่าเป็นคือหนักเดี่ยม หนักเดี่ยมระหว่างท่ามกลางคิ้วกลางหน้าผากก็ว่าไป นั่นแหละ แล้วมันสิเหมาะกับทุกอาชีพการงาน เหมาะเบิดนั่นแหละ มันต้องมีช่วงระยะเวลาที่เฮาสามารถทำได้นะ ถ้าคนฝึกไปแล้ว เฮ็ดอิหยังอยู่ก็สร้างได้ทั้งเบิดเด้บัด ฝึกเป็นใด ฝึกเป็นเวทนาในเวทนาอันเป็นหนึ่งนี่แหละ เป็นอุเบกขาเวทนาเด้ มันจึงเกิดขึ้นได้ หมายถึงว่าความคิดของเฮาบ่ไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ เทื่อบ่ได้คิดถึงอดีต อนาคตก็เกิดบ่ได้ มันก็เป็นปัจจุบันแล้ว เมื่อไม่คิดถึงอดีต ถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ ดินฟ้าอากาศและเรื่องราวต่างๆ อนาคตก็เกิดขึ้นบ่ได้ โดยเฮาเอาเวทนาในเวทนาหรือความรู้สึกอันนี้ ปีตินี่แหละ เป็นเครื่องอยู่เฮาเอง เป็นเครื่องอยู่ของความรู้สึก เรียกว่าเวทนาในเวทนาอันเป็นอุเบกขา เพื่อจะเฝ้าสังเกตความคิด สังเกตจิตคือความคิดของเฮาเอง ว่าเฮาสิคิดไปถึงบุคคล สัตว์ สิ่งของอันเป็นอดีตบ่ นั่นแหละจั่งว่าให้ทุกคนสร้างมันขึ้นมา ฐานที่ตั้งแห่งการกระทำหรือเรียกว่ากรรมฐาน แล้วก็สร้างฐานที่อยู่ของใจของเฮาเอง วิหารธรรมก็ว่า จิตหนึ่งก็ว่านะ สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นก็ว่า นั่นแหละ จิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขาเวทนา <coughs> เมื่อสร้างจุดนี้ได้แล้ว เฝ้าระวังความคิดเจ้าของเองเท่านั้น ถ้ามันคิดไป ส่วนมากก็คือ อันใดอันใดก็ของกูนั่นแหละ เนี่ยมันคิดถึง คิดถึงหมู่กู พ่อแม่กู ญาติพี่น้องกู ลูกกู หลานกู ทรัพย์สมบัติกู ไฮ่กู นากู นั่นนี่กู นั่นแหละ ถ้ามันคิดถึงปั๊บ ความรู้สึกนี่สิหาย ถ้ามันคิดถึงปุ๊บ จั่งซี้ให้รีบกลับมา หาลมหายใจ แล้วความรู้สึกก็เกิดขึ้นตั้งไว้คือเก่า คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ คิดถึงปั๊บ รู้ลมเข้ามาปั๊บ ปีติก็เกิดขึ้นได้คือเก่า เฮ็ดอยู่พอส่ำนี้ เฮาสิเข้าใจดอก เพราะคนทั้งหลายนั่นเป็นทุกข์เพราะว่าความคิด อยากให้มันเป็นดังที่ตัวเองคิด ตามอารมณ์ความรู้สึกความพอใจของกู เนี่ย <coughs> สำหรับคนที่ทำงานอยู่ทุกอาชีพการงานมันสามารถกระทำได้ทั้งนั้นแหละ ว่าให้ทุกคนเฮ็ด ฝึกหาเรือนแห่งใจ เอาปีตินั่นแหละเป็นอาหารใจ ส่วนอาหารกายเครื่องอยู่ของกายกับงานที่เฮาทำนั่นแหละ บ่ว่าสิเป็นของอยู่ของกิน เสื้อผ้าอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มหยังก็แล้วแต่ กายมันก็ทำอยู่แล้ว ส่วนใจนั่นน่ะ ให้มันเข้ามาอยู่ในตัวเอง ตัวเองคือเวทนาในเวทนานี่แหละ เนี่ยเฮาบ่หนีจากหลักสติปัฏฐานสี่ดอก สติแปลว่าระลึก หรือคิดถึงนึกถึง สู่กายคือลมหายใจลมหายใจก็คือกายอันหนึ่งกายในกายอันหนึ่งอันเป็นกายละเอียด เมื่อมันอยู่ในกายในกายได้แล้ว รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกความรู้สึกลมสิเย็นในโพรงจมูกเข้าออกเข้าออกเข้าออกอยู่เรื่อยๆประคองไว้บ่คิดถึงอันใด1 นาที2 นาทีก็อาการปีติก็เกิดขึ้นนิ่มๆนวลๆกลางคิ้วกลางหน้าผาก อันนี้เฮาหมายเอาสมาธิลืมตาเด้อ วิธีที่ฝึกให้ทุกคนน่ะ เหลือบตาเหลือบตา ท่าใดก็ได้ยืนอยู่ก็ได้นั่งอยู่ท่าใดก็ได้นอนอยู่ก็ได้ ยืนเดินนั่งนอนแต่ว่าให้ทุกคนนั่น อยู่กับที่นิ่งๆซะก่อนยืนนิ่งๆเบิ่งซะก่อนถ้าผู้ยืน ถ้าผู้นั่งก็นั่งท่าใดก็ได้นั่งนิ่งๆแล้วเหลือบตาดูปลายจมูกตัวเองปลายจมูกข้างบนเด้อบ่แม่นปลายจมูกข้างล่าง บางคนว่าบ่เห็นหูดังมันบ่เห็นแบบนั้น นี่เป็นวิธีหลอกความคิดไม่ให้ไปคิดถึงสิ่งอื่น เหลือบตาดูปลายจมูกตัวเองเฮาเห็นปลายจมูกล่างๆข้างขวา ล่างๆพื้นก็ล่างหมายถึงพื้นที่เฮายืนอยู่หรือนั่งอยู่พื้นก็ล่างปลายจมูกก็ล่างบ่โฟกัสบ่จับจุดใดจุดหนึ่ง แล้วตัวที่เฮาโฟกัสจริงๆคือหายใจเข้า หายใจออกทำความ มันหังลมเย็นดอกแต่เฮาบ่คิดหยังดอกเฮาสิกลับมาอยู่ในตัวเองดอกลมหังเย็นวืดเข้าไป ในหูดังเฮานี่แหละวืดเข้าไปในโพรงจมูกนี่ เวลาออกเย็นออกเย็นเข้าเย็นออกเย็นเข้าเย็นออกอยู่เรื่อย ที่นี่เฮาบ่คิดหยังเลยนี่แค่นาที2 นาที นึบนึบขึ้นระหว่างกลางคิ้วกลางหน้าผากอันนั้นเอิ้นว่า สำเร็จปฐมฌานแล้วที่เว้าตามรูปศัพท์วิตกหมายถึงคิดถึงวิตกคิดนึกนี่ วิตกคิดนึกถึงลมหายใจเข้าหายใจออกวิจารประคองไว้ อย่าคิดหนีไปทางใหม่ปีติเกิดเป็นสุขเอกัคคตาเนี่ย นี่เว้าตามศัพท์ เราตามหลักสูตร เอิ้นว่าให้ทุกคนสร้างตัวนี้ขึ้นมาซะก่อน จับจุดเอาตัวนิ่มๆนวลๆกลางคิ้วนั่นแหละบางคนก็ว่าตึงๆเด้อ แล้วแต่ความรู้สึกของไผของมันที่ใส่ภาษาออกมาไว้แนวใดที่มันเป็นนึบๆนึบๆกลางคิ้วกลางหน้าผากก็แม่น เป็นตึงๆก็แม่นเป็นนิ่มๆนวลก็แม่นบางเป็นเสียวๆก็แม่นบางคนว่าเป็นขึ้นนักเดี่ยมนี่แหละก็แม่น คือความรู้สึกเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าภาษาอาจจะต่างกันภาษาถ่ายทอด สื่อสาร อาจจะต่างกันซื่อ สร้างตัวนี้ได้แล้ว เวลาเฮาสำหรับคนที่ทำงานโรงงานหรือหยังก็แล้วแต่เถอะหรือบางช่วงบางที่หยังก็แล้วแต่ ถ้ารู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกได้แล้วมันขึ้นปั๊บ ถ้าชำนาญแล้วมันบ่หาแต่มีลมหายใจก็ได้คือบ่นึกถึงลมก็ได้ปิติเกิดขึ้นปั๊บทันทีโลดอยู่กลางคิ้วกลางหน้าผากทันทีโลด ในขณะที่บ่คิดเด้ถ้าบ่คิดนี่ต้องเป็นอุเบกขาถ้าคิดนี่บ่อุเบกขาเด้ ถ้าคิดนี่ยังถึงหาบุคคลสัตว์สิ่งของ ความคิดของเฮาไปหาบุคคลนั้นบุคคลนี้นั่นน่ะมันไปตั้งอยู่หม่องหันไปอยู่ในฐานนั้นแล้ว ไปอยู่สถานที่นั้นแล้วจากในการคิดถึงของแต่ละคนมันต้องมีรูปภาพ จักเวลา นั่นแหละ เรียกว่า สัญญา มันต้องจำบุคคลที่เฮาคิดถึงได้ คิดถึง ยกตัวอย่างง่ายๆคิดถึงห้องนอนเจ้าของปั๊บมันเห็นโลดเพราะว่ามันสัญญาไว้แล้วมันจดจำไว้แล้วสัญญาตาไว้แล้ว มันจำภาพไว้แล้วเป็นแบบนั้นนั่นแหละจึงบอกว่า ถ้าคิดถึงสิ่งใด ภาพตัวนั้นก็สิเกิด เลื่อนว่าจิตเลื่อนว่ามโน ถ้าปรุงแต่งนึกคิดต่อไปอีกจากนั้น ความรู้สึกก็สิเกิดเลื่อนวิญญาณ วิญญาณแปลว่า ตัวรู้หรือรับรู้นั่นเอง รู้สึกนั่นแหละ รู้ตัวรู้ก็แม่น แล้วมันสิรู้สึกว่าจังซั่นจังซี่อันก็เกิดจากการคิด พอใจมั่งไม่พอใจมั่งเป็นห่วงกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้นั่นเอง นั่นแหละถ้ามันเป็นแบบนี้พับให้รีบดึงกลับมาลมหายใจ ย่างอยู่ก็เฮ็ดได้นั่งอยู่ก็เฮ็ดได้นอนอยู่ก็เฮ็ดได้เด้อยืนเดินนอนนั่ง นี่คือมันเป็นวิธีที่เหมาะสมกับอาชีพการงานของทุกๆคนแล้ว งาน ปฏิบัติธรรมก็อยากเฮ็ดอยากปฏิบัติ งานก็ถิ่มบ่ได้ฉะนั้นทำพร้อมกันเลยโลกไม่ช้ำธรรมไม่เสีย อันนี้เฮ็ดไปตีคู่กันเลย เพราะว่า จุดใหญ่ของคำว่าธรรมทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือต้องลงที่จิตนี่เอง ควบคุมความคิดเจ้าของนั่นแหละลงที่จิตนี่เองเพื่อให้เห็นหยัง เพื่อให้เห็น ความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง คนก็เกิดมาตายสัตว์ก็เกิดมาตายนี่ อนิจจังอนัตตาเพื่อให้เห็นความบ่เที่ยงของทุกสรรพสิ่ง ต้นไม้ก็เกิดมาตายอากาศก็ยังร้อนก็ยังหนาว เห็นลึกเข้าไปคือหยังความเกิดดับ ความไวของความเกิดดับของจิตเฮาเอง เห็นลึกเข้าไป เฮาเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เกิดมาตายคนเกิดมาตาย สัตว์เกิดมาตายทุกสิ่งทุกอย่างหาความจีรังยั่งยืนบ่ได้นี่ ที่เห็นลึกเข้ามาอีกก็คือ เห็นความเกิดดับของจิตเจ้าของเอง ที่มันบ่ยอมเข้าใจบ่ยอมถิ่มบ่ยอมปล่อย ในตัวนี้คือเฮาดึงเขามาคิดนึกปรุงแต่งอยากให้มันเป็นไปได้ดังใจนี่เอง ก็เลยว่า อะไรอะไรก็ของกู บ้านน่ะก็ของกูผัวกูเมียกูลูกกู ทรัพย์สมบัติกูอันนั้นกูก็บ่ทันได้มี อันนี้ก็บ่ทันมี อันนั้นก็บ่มี ล้วนแล้วแต่เป็นของกู นั่นแหละ เพื่อสิเห็นตัวนี้ เห็นดูเข้าดูเข้า จิตมันก็เกิดความว่างคลายของมันเองดอก ขนาดจิตของเฮาเอง มันก็ยังบ่เที่ยง แสดงว่ามันก็บ่เป็นของเฮาคือกันนั่น เพิ่นเลยเอิ้นว่าสติกำกับจิต กาย คือลมหายใจ กายในกายอันหนึ่ง เวทนา บัดนี้ ในเวทนาก็คืออาการปีตินี่แหละ เวทนาในเวทนา นะ ทุกคนอยู่ในอาการปีติเป็นอาหารใจเฮาเอง อย่าเอาตั้งแต่รูปรสกลิ่นเสียงมาเป็นอาหารใจ การเอารูปรสกลิ่นเสียงคือการคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของน่ะเอิ้นว่ารูปแล้ว ก็ก่อเกิดรส รสต่างๆ รสแห่งอารมณ์ก็แม่นเด้ รสแห่งธรรม รสแห่งอารมณ์ก็แม่นเด้อ เกิดมีความรู้สึกแบบนั้นแบบนี้ เอิ้นว่ารสคือกัน รสของใจ <laughs> ความรู้สึกที่พอใจหรือบ่พอใจนั่นแหละ กาย เวทนา จิต จิตก็คือสติกำกับจิตนี่เอง คำว่าธรรมก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ ทั้งเบิดเลย สัตว์ทั้งเบิด คนทั้งเบิด ต้นไม้ทั้งเบิด ดินฟ้าอากาศ ความเปลี่ยน ความแปลง ความนั่นนี่หมุนเวียนไป ในสุดท้ายแล้วเราก็ไปเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่ มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความแตกดับเป็นธรรมดา บ่มีอิหยังจีรังยั่งยืนเป็นอมตะจักอย่างดอก เฮาจึงบ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ลึกเข้ามาอีก เห็นความคิดของเจ้าของเอง ก็ยังบ่จีรังยั่งยืน มีความเกิดขึ้นกับสิ่งหนึ่งเป็นธรรมดา เดี๋ยวก็คิดถึงสิ่งหนึ่ง เลยเอิ้นว่าเกิดดับ เห็นความเกิด เห็นความดับ เห็นอนิจจัง เห็นอนัตตาของจิตของตนเอง ก็เลยบ่ยึดมั่นถือมั่น เห็นปล่อย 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 เอาอิหยังล่ะมาเป็นเครื่องจับความเห็นแล้วปล่อย เอาลมหายใจมั่ง เอาความรู้สึกในกายเฮาเองมั่ง ก็คือเวทนาในเวทนาหรือปีตินี่เอง นั่นแหละ จั่งว่าเฮาบ่ต้องไปอยากได้ว่าฌาน 3 ฌาน 4 ฌานสมาบัติ 8 อิหยังดอก แค่ปฐมฌาน ทุติยฌานก็รู้ได้แล้ว รู้หยัง รู้ความเกิดดับ เพิ่นจึงบอกว่าให้พวกเฮาอย่าเอาสติหนีจากกาย อยู่กับลมหายใจมั่งก็เป็นจิตหนึ่ง อยู่กับอาการปีติก็เป็นจิตหนึ่ง นะ ก็จิตในจิตนั่นแหละมันสิเฝ้าสังเกตกันเองดอก แล้วมันสิเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดมีความดับเป็นธรรมดา แม้แต่จิตก็เกิดก็ดับ คนคิดถึงห้องนอนเบิ่งดูนั่น ก็กลับมาลมดูนั่น เกิดดับแล้ว คิดถึงห้องนอนก็คือไปเกิดในห้องนอน บัดนี้เฮาบ่ปรุงแต่งต่อไป กลับมาลมหายใจปุ๊บ นั่นแหละเกิดดับ โอ้ จิตของเฮาก็ยังบ่เที่ยง เห็นบ่นี่ และ ทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชิน เดี๋ยวมันก็รู้เองดอกว่าบ่ควรเข้าไปยึดอิหยังจักอย่างเพราะทุกอย่างเป็นของ บ่จีรังยั่งยืนของภายนอกที่ตาเฮาเห็น หูเฮาได้ยินมื้อนี้ ตาหูจมูกลิ้นกาย สัมผัสอยู่นี่บ่เที่ยงแท้บ่จีรังจักอย่าง นี่ ถ้าผู้ใดรู้ทันแล้วใจ สิเป็นของกลางๆสิเป็นผู้รู้ เลื่อนว่ารู้อยู่เฉยๆรู้โดยบ่ต้องคิดบ่ต้องนึกกับสิ่งที่เห็นนั่นเองคำว่ารู้ก็ดี รู้ โดยไม่ได้คิดไม่นึก เมื่อบ่คิดบ่นึกแล้วความรู้สึกพอใจและไม่พอใจเกิดไม่ได้ เลยเกิดกลายเป็นว่าลึกเข้าไปแล้วเป็นสังขารุเปกขาญาณ เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง สังขาก็มาจากคำว่าสังขาร มันมีทั้งนอกทั้งใน สังขารนอกหมายถึงบุคคลสัตว์สิ่งของสังขารในคือความคิดเฮาเองนั่นปรุงแต่งล่ะ นั่นแหละถึงว่าสังขารุเปกขาญาณ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงบ่ว่าที่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสกระทบเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความดับเป็นธรรมดา คำว่าเปกขาก็มาจากคำว่าอุเบกขาล่ะเป็นผู้มีจิต วางเฉยอยู่ในว่างท่ามกลางสิ่งทั้งหลายที่มีความเกิดที่มีความดับเป็นธรรมดา แล้วเอิ้นรู้รู้เฉยๆได้บัดนี้แล้วเอิ้นว่ารู้เฉยๆ จิตกับผู้รู้ผู้รู้กับจิตอันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่านี่เป็น คำเว้าสมมุติซื่อๆที่ขึ้นมาบัดนี้มันรู้อยู่เฉยๆอยากรู้ว่าจิตมันเป็นแบบใด จิตธรรมดาแล้วมันบ่มีรูปบ่มีร่างตัวตนดอก ถ้าเฮาคิดถึงห้องนอนเฮาปั๊บนั่นแหละรูปร่างตัวตนของจิตไปอยู่หั่นก็ห้องนอนกูห้องกูคิดถึงเสื้อผ้าตัวนั้น ก็เสื้อกูผ้ากูผ้าห่มกูเงินกูนั่นแหละมันไปซ่อนเล่นอยู่ตามนั่นแหละ ถ้าจิตไม่มีที่ตั้ง หมายถึงบ่มีหม่องคิดถึง ความคิดของเฮาบ่คิดถึงบ่มีหม่องตั้ง เฮาบ่คิดถึงหม่องใดเลยความคิดนึกปรุงแต่งย่อมเกิดบ่ได้เห็นบ่เนี่ยเมื่อเกิดบ่ได้แล้วมันก็ว่างมันก็ว่างของมันเองมันก็เลยรู้อยู่เฉยๆนั่นเอง วิญญาณเกิดบ่ได้เมื่อวิญญาณเกิดบ่ได้ภพก็เกิดบ่ได้ จิตมีที่ตั้งก็ไปตั้งอยู่คือไปคิดถึงนั่นแหละ ไปคิดถึงห้องนอนไปคิดถึงเสื้อผ้าตัวนั้น นั่นแหละไปคิดถึงคนผู้นั้นคิดถึงหมาตัวนั้นแมวตัวนั้นคิดถึงรถคันนั้นนั่นจิตมีที่ตั้ง นึกปรุงแต่ง นั่นวิญญาณเกิดความรู้สึกเกิดนั่นแหละภพเกิดภพจึงเป็นดั่งพื้นนา เป็นที่จุติจิตของเฮาเองในบาดนั่นแหละมันไปหาบังเกิดเห็นบ่ล่ะไปเกิดนั่น โตล้ำลึกเข้าไปคืออารมณ์นั่นเองความรู้สึกที่พอใจ พอใจของโลกมันพอใจความใดดีมีเป็นเด้พอใจของโลกล้วนแล้วแต่ลงอบาย ความไม่พอใจโมโหลงนรก จั่งซั้นแล้ว <coughs> จะว่าพอใจของโลก แม้แต่ความพอใจในการทำบุญทำทานก็ซ่าง แต่ว่าบ่ปล่อยวางออก มันก็ไปเกิดคือเก่า คนทานดูๆ มักทานนั่นนี่ก็ไปเกิดทางสวรรค์ คนพอใจในแค่เอาเพียงแค่ความสงบก็ไปเกิดในพรหมโลกเท่านี้ ขึ้นชื่อว่าการเกิด เกิดเป็นหยังก็ซ่าง ทุกข์เบิด ตายเบิด หาความจีรังยั่งยืนเที่ยงแท้บ่ได้ สัตว์นรกเฮาบ่เห็น เปรตเฮาบ่เห็น ภพภูมิต่างๆ อันเป็นภูมิเทวดา รุกขเทวดาเฮาบ่เห็น แต่ว่าสิ่งที่เฮาเห็นอยู่คือคนกับสัตว์นี่นะ นั่นน่ะ สัตว์เดรัจฉานนี่ ก็เรียกว่าอบายภูมิแล้ว แต่อันอื่นๆ เฮาบ่เห็น เฮาเลยรู้สึกบ่สะเทือน บ่ตกใจ แต่ว่าสัตว์เฮาเห็นอยู่นี่ นั่นแหละ สัตว์นี่ก็เกิดขึ้นมาตาย คนนี่ก็เกิดขึ้นมาตาย นรกเปรตหมู่นี้ก็เกิดมาตายคือกัน แต่ว่ามีความทุกข์ทรมานยิ่งกว่า ขนาดสัตว์เดรัจฉาน พวกเฮาเข้าใจว่าหนึ่งมันเป็นอาหาร สองมันเป็นของเล่น มันเป็นอาหารมั่ง มันเป็นของเล่นมั่ง เลยบ่ได้เข้าใจความรู้สึกของมันถูกทุบตีทำลาย เห็นบ่ล่ะ ถ้าเฮาได้ตกไป ถ้าขึ้นชื่อว่าเกิดแล้ว สมมุติว่าเฮาไปพลาดแล้วไปเกิดเป็นสัตว์ เฮาก็คือสัตว์นั่นแหละ ที่เขาจะเอาไปเล่นมั่ง เอาไปหาเฮ็ดกินมั่งจั่งซี้ บัดนี้เทวดาชั้นใดก็ซ่าง เกิดแล้วก็ตายคือกัน พรหมโลกเกิดแล้วก็ตายคือกัน หม่องบ่ตายมีหม่องเดียว คือบ่ต้องคิดถึงหยังเลย มันบ่มีหม่องไปตั้ง ความคิดเฮานั่นน่ะ บ่ได้มีหม่องไปคิดถึง เฮาจึงหลอกความคิดนั่นน่ะ ให้อยู่กับลมนั่นเอง ใช้วิธีหลอกความคิด กุศโลบาย หลอกความคิดให้อยู่กับลม คิดถึงลมเข้า คิดถึงลมออก ลมออก ลมเข้า ลมมันบ่ได้มีรูปร่างตัวตน มันสร้างสัตว์บุคคลบ่ได้เด้ ใจบ่ล่ะ มันสร้างวัตถุบ่ได้เด้ รู้ลมเข้า รู้ลมออก รู้ลมเข้า รู้ลมออก อาการปีติเกิดขึ้นก็อยู่มันแค่นี้แหละ หังสิเห็นไปเรื่อยๆ ดอก อันนั้นมันก็บ่ มันสิปล่อยวางเองดอกนะ มันเห็นรู้เข้า รู้เข้าล่ะ เฮาได้ไปตัดไปวางอิหยังมันดอก รู้ความเกิด รู้ความดับ รู้ความดับ รู้ความเกิดอยู่พอส่ำนั้น ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงล่ะ บุคคล สัตว์ สิ่งของ ดินฟ้าอากาศ เรื่องราวต่างๆ ล้วนแล้วแต่เป็นของบ่จีรังยั่งยืน มีความเกิดขึ้น มีความแตกดับเป็นธรรมดา บ่ควรเข้าไปยึด บ่ควรเข้าไปยึดในรูปรสกลิ่นเสียง กระทบสัมผัสความรู้สึกเพียงกายทางกายของเฮาเอง บ่ยึดจักอย่างแล้ว ทำความรู้สึกอยู่ในอาการปีติมั่ง อยู่ในลมหายใจมั่ง นั่น มันดับแล้วเด้ ภพแล้วเด้ มันดับแล้วเด้นั่น นั่นแหละ จั่งว่าทุกคนที่ทำการทำงานอยู่ งานเป็นเครื่อง เป็นอาชีพเลี้ยงชีพอันหนึ่งนะ อาการปีติก็เป็นอาหารใจอันหนึ่งซะ จั่งว่าทุกคนสามารถปฏิบัติได้ทุกอาชีพการงาน ยืนเดินนอนนั่งทำได้ทั้งนั้นเลย ฝึกหัดปล่อย ฝึกหัดวางเด้นี่ ฝึกหัดปล่อยจากรูปรสกลิ่นเสียง และความกระทบกระทั่งกันในตัวเอง ถึงมาฝึกอยู่ในลมนี่แหละ แล้วก็อยู่อาการปีติ อันที่พวกเฮาสร้างขึ้นมา ให้มันเป็นจิตหนึ่งก็ว่า เป็นอุเบกขาเวทนาก็ว่า แหละ ถ้าผู้ใดเฮ็ดอยู่จั่งซี้ได้นะ มีความเห็นตรงตามนี้แล้วนะ แล้วก็สัมมาทิฏฐิมีความเห็นจริงตามว่าทุกอย่างเกิดดับแล้วนี่ บ่นานดอก ถ้าหมุนเข้ามาหาสัมมาทิฏฐิได้แล้ว แม้ชาตินี้ก็ได้ชาตินี้คือกันเบิด นั่นแหละ พอ
สาธุ